อากาศดีมากนะคะ เราชอบอยู่ตรงนี้ตรงห้องเราจังเลย เย็นมากเราชอบฝนตกที่สุดเลย มันรู้สึกเหงาๆดีอะ <laughs> ก็เรียนจบแล้วนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะได้งานมา ก็เป็นงานเดิมนั่นแหละ ที่ก็เหมือนแบบทำต่อนะคะ ก็อ๋อเดี๋ยวเราอัปเดตงานกันนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้นะคะเป็น หนังสั้นนะคะ5นาที หนังสั้น5นาที แต่ว่าเป็นในรูปแบบของแอนิเมชันเหมือนงาน MV ที่เราทำไป vlog ก่อนก่อนเนาะ ซึ่งเราก็ผลเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแปะผลงานไว้ให้ลิงก์ที่ลิงก์เนาะ ไปดู playlist หน้า YouTube ของเราได้นะคะ เป็น playlist my work นะคะ เป็น นี่แบบนี้ ไปดูได้นะคะที่ playlist ตรงนี้นะก็วันนี้นะคะมี plan ว่าจะลงคลิปใน TikTok เนาะ เพราะว่าเราตัดเสร็จหมดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไป voice over นะคะ งานเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะคะ เนื่องจากว่าแบบเราเบื่อเรียนออนไลน์มันไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าเราไปเรียน นะคะเราก็เลย ครบแล้ว ต่อไปนะคะแล้วก็จะมานั่งแก้ บท หนังสั้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีตัวละครมาเพิ่มตัวนึง เมื่อกี้นะคะในระหว่างที่นั่งเล่นก็คือจะหลับแล้ว เราก็เลยโอเคเราจะมาทำมีวิชาแอนิเมชันนะคะ ที่ต้องทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปแหละทุกคน แต่ว่าคือเราอะดองไว้แบบ ถ้าสมมติถ้าให้เสร็จใช่ไหมพรุ่งเนี้ยต้องส่ง2งาน ซึ่งเราอะดองไว้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำทันไหมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลุยในงานนั้นกันนั่นเอง วันนี้นะคะมีตัวช่วยนะคะก็คือเป็นว่าอันนี้เป็น Logitech M350 นะคะ คือมันมินิมอลดี ตอนแรกเราติดสติกเกอร์แต่ว่าตอนนี้แกะออกแล้วนะ โอ้โปรแกรมหลุด ทุกคนเราง่วงนอนจริงอะเดี๋ยวเราอาจจะไปอาบน้ำแล้วนะคะเราค่อยกลับมาทำต่อเพราะว่า ง่วงนอนมากนะคะ เพราะจริงๆว่านอนตี 4อะเมื่อคืนแล้วแบบตื่น8 โมง มาเรียนนะคะแล้วเลยก็ ก็ตอนนี้นะคะครูกำลังเช็คชื่อแล้วเหมือนว่าจะมี present งานด้วย เราไปดูพี่นัทพีนัทเตอร์มานะคะเขาบอกว่าเราอาจจะต้องลองแบบแต่งตัวสวยๆเพื่อที่เราจะแบบอาจจะรู้สึกแบบจะ productive มากขึ้นก็เลยแบบ ทุกที่เราจะแบบ <laughs> ใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงนอนเนี่ยแต่แบบว่า ดูแบบเหมือนมีอะไรขึ้นมานิดนึง เราทำโปรแกรม ที่ชื่อว่า Plotagon ใช่ไหมคะมันมีแบบให้ทดลอง3วัน เราก็เลยแบบกดไปเพื่อที่จะทดลอง3วันเพราะฉะนั้นนะคะก็เหมือนแบบว่า เหมือนเป็นบังคับใจไปไกลๆว่าเราจะต้องทำให้เสร็จภายในแบบ วัน2วันนี้ซึ่งแบบว่าเพื่อที่แบบเราจะได้ไม่เสียตังค์นะคะมันเดือนละ59บาทคือมันไม่แพงนะแต่ว่าไม่มีตังค์แล้วค่ะก็เลยแบบโอเคอาจจะต้องแบบฮึดสู้นะคะแล้วก็คือเราจะต้องต่อสู้กับการที่มันเป็นโปรแกรมฝรั่งแล้วมันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้พิมพ์ภาษาที่โปรแกรมเด้งหลุดออกเลยตลอดก็เลยแบบ โอ้ ไม่มีเสียงแบบรถชนเหรอมันฟังไม่ได้เลยอะ ทำไมมีเสียงนกร้องอ่ะก็ตัดไปฉากโรงพยาบาลเลยจะได้ จบได้ โอ๊ย ทุกคนมีคนมาก่อกวน แล้วมันทองนี่มันดอกไม้ที่ตกแต่งไม่ได้ ไม่ดอกไม้ที่เราไม่ตกแต่ง คือเราหนีขึ้นมาทำงานข้างบนเพื่อที่ว่าแบบ อาจจะขังมันค่ะ โอ๊ยมันวิ่งขึ้นมาอีกแล้ว ไป ดูเหมือนแบบใจร้ายเนาะแต่แบบ เพื่อความสงบ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้คือแบบว่าครูบอกว่า จะมี present แต่ก็แบบ ไม่มี present เลยอะไรวะ no extra with extra มันมี extra ด้วย โอเค ในเรื่องเราก็คือเจสซี่ตายนะคะเราต้องไปเอาชาออกมาก่อน ไม่สิ ทุกคนไม่ต้องมี extra ดีกว่า ทำไมต้องมีอีกอ่ะ เป็นตำรวจละกัน ไม่ได้ มันเป็นหมอ มันเป็น ตำรวจเฉยๆอะไม่มีธรรมดาหรอ เฮ้ย เสียงเอฟเฟกต์นี่มันเป็นระบบอะไรเนี่ยอ้าทำไมอ่ะทำไมมันเลือกไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ไม่มีร้องไห้ถามจริงไม่เป็นหนังรักปะเนี่ย ทุกคนมาดูของเพื่อนกัน
Nai Nai Ru May Song Bok Song Dai Tare.
<laughs>
Nai Nai Ru May Song Bok Song Dai Tare.
อะไรวะ นายนายรู้ไหม สองรุกสองใดทำแบบอะไรวะ <laughs> เออปวดหัวทุกคนหรือของเรามันหลายเฟรมเกินวะ ถ้าฉันจะ แล้วมันไม่เชื่อทุกอย่างมันมี react อะร้องไห้ยังไม่มีเลยอะมึงเศร้ากว่านี้ไม่ได้เลยไงวะ ฉันรู้แล้วทุกคนในเมื่อมันทำแบบเนี้ยไม่ได้อะ ก็จะคือจริงๆอะเราเล่า story คร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือเหมือนแบบอารมณ์เหมือน POV ใน TikTok กับทุกคนที่แบบว่า นี่นายรู้ไหมว่าถ้านายหลับตาข้างหนึ่งอะนายจะสามารถรู้ได้ว่าคนนั้นเป็นผีหรือเป็นคนอะไรเงี้ยแล้วแบบสุดท้ายแบบผู้หญิงก็บอกว่าอ้าวแล้วนายหลับตาข้างหนึ่งทำไม แบบก็คือผู้หญิงก็เป็นผีทุกคนคือ เรารู้สึกว่าบทเราน่าจะยากไป คือตอนที่เราคิดอะคือเรายังไม่รู้ว่าเราต้องทำในโปรแกรมไหนไง แล้วมันดูศักยภาพของโปรแกรมก็คือแบบไปได้เลยอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เกิดการเปลี่ยนแปลงบทนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยหรอกค่อนข้าง นอนทุเรศทุรังมาก
อืม
อืม คือกูแบบ
กูโง่อังกฤษได้สิ
กูไม่รู้ว่ามันจะต้องเป็นยังไงไง
กูใส่ไอ้นี่เว้ยกูใส่ซับที่มันเป็นเนี่ยเรียกว่าอะไรอะ
จบแล้ว
ก็คือผู้หญิงตายเหรอ
คือจริงๆอะแต่มันทำยากก็เลยแบบเอางี้เอาแค่นี้ก็ได้จบเพราะว่ามันทำยากมากคือในภาพในหัวคือแบบผู้หญิงมันยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้วมันก็เหมือนแบบมีวิธีการแปลกๆที่แบบเราจะแบบ อะไรวะ อะไรวะ ฟังไม่ออกอ่ะ
จีบ มุกจีบมึงฟังไม่รู้เรื่องใช่ปะ
เออฟังไม่รู้เรื่องอ่ะมันมีแบบมีซับไตเติล
ใช่แต่ว่ากูใส่ซับไปเขาก็อ่านไม่ออกอยู่ดีเพราะว่ากูเขียนคาราโอเกะไปอ่ะ
โอ้ย วิ่งเอาชิบหายเลยกูทำแค่นี้แล้วกันคุณภาพโปรแกรมมันซีนค่ะทำได้แค่นี้ค่ะ
จริงมันเหี้ยมาก
มันก็ดีแหละแต่มันไม่หลากหลายอ่ะมึงฉากร้องไห้ยังแทบจะไม่มีให้กูเลยมันร้องไห้ให้กูได้แค่นั้นอะหรือแบบ
กูไม่เคย มึงแล้วมึงดูฉากหัวเราะกู
<laughs> หายไปแล้ว โปรแกรม ไม่ หงุดหงิดชิบหายเลย
ถึงนะสิแต่เราคิดถึงนะ
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลยพอพิมพ์ภาษาไทยมึงลองพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปดิเด้งหลุด
จริงๆกูอยากใส่ไอ้นี่ด้วยคิมิโนโตะอะแต่กูไม่รู้ว่าจะใส่เพลงตรงไหนอะ
ต้องออกเข้าใหม่เรื่อยๆเลยอ่ะมันโหลดไม่ได้อ่ะ
คิดไม่ถึงเลยสิแต่เราคิดถึงนะ
Memberu me song bok song di tare. Io. Di
ผิด คลิปมันไม่มีแบบผู้หญิงมาเตาะอย่างนี้เลยอะ
Te roa kit thun na.
จบแบบนี้แล้วกันไม่เป็นไรหรอก
เขาให้พวกกูมาทำอะไรกันเนี่ยแต่แล้วทุกคนแต่มันแบบมันตลกมากเลยเราก็เลยแบบขออนุญาตไม่อวดนะคะแต่ว่า ส่งไปแล้ว ทุกคนไปไปมาๆงานเราจะเสร็จเกือบจะหมดแล้วนะคะ ไม่เหมือนจะเยอะนะทุกคนแต่แบบ แต่ละอย่างมันใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างจุกจิกคือแต่จริงๆในใจเราคิดว่ามันจะนานกว่านี้เหมือนกันนะแต่ไปมาก็คือแบบเราเห็นของเพื่อนของอะไรแล้วมันเขาก็ไม่ได้ทำแบบเยอะแยะอะไรเราก็เลยแบบโอเคประมาณนี้ก็เลยแบบทำประมาณเพื่อนนั่นเองนะคะแก้บทอีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมาวาด storyboard หนังสั้นต่อนะคะ แล้วก็อาจจะมีตัด Vlog นะคะเพราะว่าเราไม่อยากดองไว้เยอะเพราะตอนนี้มันเยอะมากนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันแบบมันจะไม่เขาเรียกอะไรมันจะไม่ปัจจุบันอะไรอย่างงี้ ไปทำงานข้างล่างดีกว่า ร้อนมาก ขวดแรกของอดิเรก เป็น พักเบรกกันค่ะ ก็ลงไปข้างล่างไม่ได้ทำงานเลย มีเค้กแล้วก็ปีโป้ แซลมอนเฮ้ยเขียนไม่ออกจริงโดนกลั่นแกล้ง เค้กส้มเมื่อวาน ไหนเค้กส้มเมื่อวาน โอ้ยเค้กสตรอเบอรี่นะเอ้านึกว่าเละหมดแล้วไม่เละเลย